สวัสดีครับ ครูไทบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาเยี่ยมมาชมท้องไร่ท้องนานะครับ หลังฝนตกนะครับ ได้ยินแต่เสียงเขียดฮ้องเอี้ยเอี้ยอยู่ครับ เป็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งบ้านนอกบ้านนอกนะครับนะ
ครับ ยามมื้อแลงกะมาเลาะท่งเลาะไฮ่เลาะนานะครับนะ สองสามมื้อมานี่ฝนตกครับ มื้อนี้ก็ตกอยู่ครับ ตกหมดมื้อครับ ก็เลยลงมาเบิ่งว่าน้ำมีบ่นะครับ ก็บางไฮ่ก็มี บางไฮ่ก็บ่มีนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมได้มาตามคำทำนายของปู่ย่าตายายเนาะ เบิ่งหญ้าหัวหวาย หญ้าหัวหวายสิมีข้ออยู่ข้างบนนิดนึงนะครับ เพิ่นว่าสิแล้ง ณ ช่วงหนึ่งก็แม่นอีหลีครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนสิบ่ตกมาเลยนะครับ ก็แล้งบางไฮ่นะครับ บ่มีน้ำก็เริ่มตายแล้วครับ จักสิฟื้นส่ำใดครับ อันนี้คือบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาบ้านนอกของเฮาครับ คิดถึงอดีตเก่าๆ เนาะ แต่ก่อนนี่พ่อแม่เพิ่นเคยดำไฮ่ดำนาอยู่ เพิ่นก็สิพาดำอยู่ครับ แล้วก็ยังบ่ทันได้แล้วดอกครับ ก็นี่แหละครับ คิดถึงอดีตเก่าๆ ได้มานั่งมองนะครับ คิดถึงปู่ย่าตายาย ที่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ พาเฮ็ด พาได้อยู่ได้กินก็ย้อนข้าวย้อนน้ำเนาะ บุญคุณของข้าวของน้ำครับพี่น้อง
ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูไทบ้านนอกแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ